วันนี้กินข้าวนอกบ้าน
お、卵のひげ生えてそう。
กิน โยชิโนยะ
こぼれる。気をつけて、こぼれちゃう。
อันนี้ก็คือเมนูกิวสกิ จะมีเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้น
あ、なんかついた。
何
服についた。
いいよ。
อยากจะช่วยคุณย่าตอกไข่
最悪。
กระดอนกระเด็น
うわ、最悪、服についた。
<laughs>
りょうちゃん割るの上手じゃん。
ย่าก็ไม่เคยว่าหลานนะ บอกหลานตอกไข่หกนะ
ズボン明日それ履いて。
ถ้าเป็นบางคนก็จะดุ ทำไมทำหก
上は汚いから洗う。
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม โอ้ยเนี่ยหลานตอกไข่เก่งมากอะไรอย่างเงี้ย
ん汚いよ。こぼれちゃ
ป๊าป๊าก็บริการย่าตลอด หลานเป็นคนตอก พ่อเป็นคนตี เหลืออย่างเดียว เหลือแค่ป้อน อ่า
う。もうすぐ。なんかお母さんの肉多い。
มาร์คบริการทุกอย่าง
じゃあ、卵割って。
あった。
ทำตรงนี้สิลูก ตรงนี้ ตรงนี้ อืมこれ気をつけて熱いよ、これ。
オッケー。
วันนี้กินเหมือนกันทุกคน เมนูเดียวกัน กิวสกิ สุกิยากิ
Thank you.
เซตนี้เขาก็จะมีข้าว มีสุกิยากิ สเกโมโน ผักดอง อันนี้สั่งพิเศษ เพราะว่าแม่อยากกิน
ママ見て。いいじゃん。
ไม่เสร็จเลย
ทำไมคนญี่ปุ่นนิยมกินซุกิยากิกับไข่ดิบก็เพราะว่าน้ำซุปซุกิยากิจะมีรสหวานเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ากินไปเลยนะคะ มันก็จะหวานเกินไปค่ะ คนญี่ปุ่นเขาก็เลยนิยมกินกับไข่ดิบนะคะ เวลาที่เอาเนื้อนะคะซุกิยากิจุ่มลงไปบนไข่นะคะ มันก็จะมีความมันแล้วก็จะลดความหวานลงไปอีกค่ะ มันก็จะอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ยังไงลองกินดูนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ไข่ที่เมืองไทยนะคะ ก็ต้องดูว่าเป็นไข่ดิบที่สามารถทานได้หรือเปล่าค่ะ
วันนี้จริงๆเราเซตหนึ่งมันเก้าร้อยเยนใช่ไหม ก็ประมาณไม่ถึงสองร้อยประมาณสองร้อยแหละ แต่ว่าเรากินฟรีเพราะว่าป๊าป๊ามีคูปอง คูปองแมน